พาเด็กน้อยมาเล่นสวนสนุก เขาใหญ่อัทรี โอ้
这走一个圈半嘛，啊，十分钟，十分钟应该还可以啦，十块钱。
ไปดิ
坐那个什么都不止十分钟。
อืม เนี่ยหลังไม้กั้น
นั่งรถรถไฟ
เดี๋ยวไปดูข้างบนหน่อยไหม มีอะไร ไหม รถรางด้วยแฮะ ไป โอ้มุมถ่ายรูปเยอะมาก เขาทำมุมถ่ายรูปดีมากเลยอ่ะ
ไปนั่ง
โอ้แต่ background มันดี มันถ่ายออกมาในกล้องมันสวย เขาจัด position ดี มันอะไร นี่เป็นโซน หิมะ เหรอ เมื่อกี้เขาปล่อยหิมะเลยนะ เมื่อกี้เขาปล่อยหิมะเลยนะ สควอต เด็กเยอะมากเลย เด็กน้อยอยากเข้าไปในหิมะไหม มาแล้วกำลังมาเด็กน้อยนั่งรถไฟ ขบวนอะไรไม่รู้ นี่ รถไฟบูนบูนอะไรที่ไปทาง
สำหรับคนที่ไม่ใช่ลูกค้าที่จองห้องพักของไว้
ขบวนรถไฟท้ายขบวน เด็กน้อยสองตัวเฮ้ยเด็กน้อยสองคน เอ๊ะ
ระวังโทรศัพท์ตกน้ำ
อะไร ความจำมันจะเต็มเลย อาชีนะครับ นี่เดี๋ยวเรา
ถ่ายรูปเอาถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
เด็กมานั่งรถไฟ มันคูดกับทาง ไปเลยไปเลยเข้ามาในไหนไม่รู้ตามไม่ทัน ในปากไดโนเสาร์ เออไดโนเสาร์ด้วย
สวัสดีจ้า
นี่คือข้างบน อยู่ในถ่ายรูปอีกแล้ว อื้อหือ
สวัสดีครับ ถึงบ้านแล้วทริปนี้จบข่าว ขออนุญาตนอน